อันนี้กำลังไปตลาดแล้วครับกำลังสิไปตลาดแล้วนี่กำลังปิด ชะอม วีเอา
ที่เอาจนเมิด ที่เมิดแล้วจึงมาโซ
วีเอาแล้วก็เฮาก็เอามาซ่อม นี่ โอ้มัน ช่วงไปตลาดแล้วครับเริ่มถึงกำหนดไปตลาดแล้วเดี๋ยวนี้ ไปตลาดแล้วล่ะเริ่มไปแล้ว ครับโอมกระโปงลายละ
เริ่มไป
เอาไข่ อืม วีเอาห้ามบ่ต้องตัดอีกอีกมันสิแตก
เป็นเป็นยาวไปแล้วก็จะเบ่งเอา เบ่งเอาแล้วก็แหวกออก แล้วก็เบ่งพร้อมแล้วก็หักเอา เอามาส่ง
หลายครับ แล้วเศรษฐกิจสิเป็นอะไรเฮาก็อยู่ได้ บ่ได้เดือดร้อน พอเพียงทำแบบเศรษฐกิจพอเพียง ชะอมก็เริ่มเป็นหลายครับเฮาก็ต้องบำรุงรักษามันพร้อม เฮา เป็นนายเฮาเฮาบ่ได้เป็นลูกน้องคนดีกว่าคนมาใช้เฮามันมือมันเว้น อันนี้เฮามีเวลาพักผ่อน ไข่
แกงก็ส้มมันคือ
อืม แล้วควรจะทางตะไคร้ เอาตะไคร้พร้อม ไข่ อืม นั่ง ไข่ ตัดตะไคร้บาดนี้ครับ